สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเข้าสู่กับ Pot Channel กันอีกแล้วในช่วงรีวิว วันนี้ผมจะมารีวิว SCP 173 รูปปั้น นี่ SCP 173 ตก นี่คือ SCP 173 ที่ผมปั้นมาเองนะครับ นี่คือ 173 แล้วทำไมกล้องมันเบลอๆ โอเคครับ นี่คือ 173 นะครับ <coughs> ถ้าใครยังไม่รู้ว่า 173 คืออะไร มันคือรูปปั้นที่เวลาเราคนหลับตามันก็จะแบบตึงหักคอเลยนะครับ นี่ 173 แล้วข้างหลังของมัน นี่คือข้างหลังของมันนะครับ 173 นี่เป็นรูปปั้นที่แข็งแรงแล้วก็น่าจะน่ากลัวที่สุดใน SCP แล้วมั้ง ก็อย่างน้อย SCP 682 กับ 096 ก็พอ น่าจะน่ากลัวกว่า แต่ว่า SCP 173 นี่น่าจะน่ากลัวกว่านะครับ เออจริงผมงงว่า 173 ทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมก็มันปั้นมาอย่างนั้นแหละ <coughs> ซึ่งช่วงรีวิวเนี่ยไม่ค่อยจะได้รีวิวสักเท่าไหร่ ในช่วงนี้อาจจะได้รีวิวพวก SCP เยอะหน่อยมั้งนะ ท่านก็ขอจบนะครับสำหรับช่วงรีวิว SCP 173 นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์แชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ บาย